สวัสดีตอนเย็นที่ชัยภูมินะครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไร่เจ้าเอย รีสอร์ทนะครับทุกคนก็จริงๆแล้วเขาก็เป็นคาเฟ่เนาะก็จะมี เนี่ยรูปปั้นอะไรต่างๆที่สวยที่งามนะครับ ก็จะอยู่ที่ข้างถนนหมายเลข 201 นะครับทุกคนใครๆที่จะไปเชียงคานหรือว่าไปจังหวัดเลยอะไรพวกนี้นะ ก็เราก็สามารถมาแวะ พักรถหรือว่าอะไรประมาณนี้ได้นะครับทุกคนก็ถ้าไม่อยากวิ่งยาวนะ ก็น่าจะเป็นครึ่งทางแหละถ้าเราจากกรุงเทพมาที่นี่นะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นถนนหมายเลข 201 เลยนะอันนี้คือถนนหลักเลยนะครับทุกคน ไร่เจ้าเอ เรกราวก็จะมี บ้านพัก เยอะนะครับทุกคนก็ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 500-600 ต่อคืนนะครับ
ไปเบาๆแล้วมัน
เขาจะเป็นคาเฟ่นะครับทุกคน ก็ นี่ถนนหลักนะ หมายเลข 201ป้ายก็จะอยู่ข้างถนนอย่างนี้นะครับไร่เจ้าเอ๋ย คาเฟ่เครื่องดื่ม สเต็กอาหารที่พักและ พูลวิลล่านะครับทุกคน จะมี Wi-Fi ให้ฟรี แล้วก็ มีคาเฟ่เครื่องดื่มอาหารอะไรต่างๆนะครับทุกคนไปดูกันนะครับ สิ่งที่สวยงามเยอะๆนะครับทุกคน ทำมาตรงนี้ก็ที่จอดรถนะ เราก็สามารถ เอารถมาจอดถึงหน้าห้องหน้าอะไรได้ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็น ที่จอดรถคนที่มาคาเฟ่ตรงนี้นะครับ ทุกคน อันนี้คือจะเป็นคาเฟ่เขาเนาะ อันนี้จะเป็นบริเวณคาเฟ่นะครับ ทุกคน ถ้าจากนี้ไปข้างหลังนู้นก็จะเป็นห้องพัก นะครับ ตามในส่วนคาเฟ่นี่ก็ ที่นั่งเยอะมากนะครับ ทุกคนสวยมากนะฮะก็เราก็สามารถนั่งแบบนี้ได้นะ เป็นซุ้ม จะมี robot ด้วยนะครับ ตัวใหญ่มากนะ สวยทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นสวนที่ ถ่ายรูปกันนะ สมมติเรามาพักที่นี่เราก็สามารถเดินเล่นในสวนตรงนี้ได้ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆงามๆได้ แล้วก็มองพระอาทิตย์ตกฝั่งนู้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมี กังหันลมด้วยครับ ตรงนี้ก็สำหรับสวนคาเฟ่เนาะ นี่นะที่บ้านหลังที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่ก็คือแบบ500-600ประมาณนี้นะ A12 A13 อะไรพวกนี้นะ ส่วนสำหรับเราพักคืนนี้ก็จะเป็น A11 หลังนี้นะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดู บรรยากาศด้านในกันนะครับ ตอนนี้สวยมากนะครับทุกคน จะมีคิงคองยักษ์ มีไดโนเสาร์มีอะไรพวกนี้นะ ก็บ้านหลังประมาณนี้เราสามารถจอดรถข้างๆนี้ได้เลยครับ สามารถมีน้องหมาน้องแมวเอามาได้ครับเห็นไหม ส่วนห้องพักของเราก็จะมีระเบียงด้านหน้าด้วย นะด้านในก็เดี๋ยวไปดูกัน ห้องนอนก็จะประมาณนี้มีแอร์มีทีวีตู้เย็น แล้วก็มีตู้กระจกด้วย ส่วนห้องน้ำก็ทั่วไปนะมีเครื่องทำน้ำอุ่น พัดลมดูดอากาศอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วนอาหารเราอยากกินอะไรเราก็สั่งเอาเนาะเนี่ยเมนูเยอะมาก ราคาไม่แรงมากนะก็ถือว่าพอได้อยู่นะ ส้มตำ50-60 บาทต่อครกก็โอเคนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนใครที่ผ่านไปทางนี้ก็สามารถแวะเข้ามาพักได้นะก็ไร่เจ้าเอย ชัยภูมิอยู่ข้างถนนหลัก201นะครับใครที่จะไปเลยหรือว่ากลับจากเมืองเลยจะมาแวะพัก รถที่นี่ก็ถือว่าโอเคนะ ค่าห้องพักราคาไม่แรงด้วยครับอยู่ที่500-600ประมาณนี้นะครับ ว่าไงจ๊ะอย่าออกนอกเหรอ
เขาเปิดไหมเป็นคาเฟ่เขาเปิดไหม?